โอเค
อันนี้ มันเน้น อันนี้ เดี๋ยวมันดาดิน
เดี๋ยวเราจะมาตักผัก ผ้าเยอะเป็นกองเลย
เดี๋ยว
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อันนี้
ตกใจหมด มีอะไรช่วยไหมเอ่ย เจอไหม
แล้ว
บอกแล้ว ไหนไหนลองเรียกรถดิ
น้ำที่ปู
เออ ที่สีดวงทวารหนัก
เดี๋ยวมันเน้นอกนะเอามันเน้นอกเอามันเน้นอก มันเน้นอก น้องไว้ตักผ้าเสร็จแล้ว
อี เดี๋ยวเราตากผ้าให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทำอะไรต่อนะครับ
ตอนนี้เขาไปไหนจ๊ะ
Adoration, foundation, a special bond of creation. Ah, for all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean da Paul, and Marine thing make them air.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come.
คุณยัง
She's got to save him.
ขอบคุณ
She tells him, ooh, love, no one's
เยี่ยม